ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออก ครับแต่ว่าพอแต้มมื้อนี้พอแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ เซียนนาดีนะพี่น้อง ครับเอาก่อนสิเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งก่อนนะครับเนาะวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ แปดห้าหก ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดนะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนนาดีบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์ ครับศูนย์กับบมาเจ็ดกับบมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ ใกล้เคียงเลขออกแปดสี่ เอากับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะครับ เอามื้อนี้ผมจะมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ เพื่อลม อืม ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูด สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่สี่ได้พี่น้อง
สามตัวเดียวเดียวเนาะ
ตัวเดียวกัน
พี่น้องกันเนาะ
ครับมาเบิ่ง จับคู่นะครับเนาะ จับคู่ สี่ห้า สี่หก
เวลาเราทาย
หกหกนะครับ
มันก็บ่ได้กลับเลยนะ
กลับหัวเหมือนตัว สรุปต้องสรุป
สี่เก้า ห้าเก้า หกสองนะครับ ครับมีแค่นี้ครับพี่น้อง หกหางแต่ว่า เด็กจับคู่เสียนาดีเพิ่นบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามือนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ขับบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ขับจับคู่ก็มีสี่ห้าสี่หก หกหก สี่เก้าห้าเก้า หกสองนะครับ ของแท้ได้พี่น้องเด้อขันมีไก่ห้องไก่คันแม่นของคลิปพอเตรียมละ ครับ
จักว่าไปเฮ็ดหยังมันดอก
ไก่ห้อง เอาพ่อแต้มก็ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วคนนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้ออาจารย์เลย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ และที่สำคัญนะครับเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ คอยปังๆคอยเข้าเนาะครับเนาะ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ และพ่อแต้มก็ขอฝากช่องเลยนะครับเด้อช่องใหม่ พ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะ ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มากดติดตามให้พ่อแต้มแล้ว ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่กดติดตามให้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับเอามื้อนี้ขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
นะครับ